หลายๆคนก็จะชอบมาถามว่าแบบทำยังไงเลยแต่แพทก็แบบแพทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงพยายามบอกว่าจริงๆเราก็พยายามมีความสุขอะไรเงี้ย
ก็พยายามจะบอกเขาว่ารักลูกนะ แต่ว่าก็ยังรักเขามากๆที่สุด
ลงมาจากบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปหอมก่อนหอมลูกก่อน
Number one เก็บไว้สุดท้าย เพราะว่าจะเป็นฟอดใหญ่สุด
เหมือน
ก็กอดกันบ่อยๆครับ กอดหอมบอกรัก ตอนนี้ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็อะไรที่เคยทำตั้งแต่ตอนที่คบกันจนแต่งงาน ก็ยังต้องทำเหมือนเดิม
เออ
ทุกครั้งที่รู้สึก
เอา
ทุกครั้งที่มีอารมณ์
เฮ้ยเดี๋ยว
อารมณ์ก่อน
รัก
อารมณ์รัก
มีลูกแล้วจริงเหรอเพราะอุ้มลูกมาเหมือนแบบหน้าเรายังเด็กมากแต่อุ้มน้องมาแบบนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ เราก็พยายามแบบ ให้เด็กเหมือนน้องเขา <laughs> เด็กเหมือนลูก
ทำยังไงให้เด็กเหมือนลูก
งงไหมคะ ทำไงใช่ไหม มาจากใจมาจากใจ
เรารู้สึกดีใจมากแต่คนชมว่าพูดตรงๆเลยว่าเราไม่แก่ไปเลยหน้าเราไม่เปลี่ยน
ก็ขอบคุณมากค่ะเพราะว่าก็เป็นหลายๆสิ่งที่ทุกคนอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็หลายๆคนก็จะชอบมาถามว่าแบบทำยังไงเลยแต่แพทก็แบบ แพทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงแต่ก็พยายามบอกว่าจริงๆเราก็พยายามแบบมีความสุขอะไรเงี้ยจากข้างใน มั้ง ไม่รู้เกี่ยวไหม
มั้งเมื่อกี้ก็มาเองมั้งด้วย
ดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
อาจารย์เป็นไงบ้างภรรยาเราหน้าเด็กตลอดเวลาตื่นเช้ามา
ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อะไร
คืออะไร
อ๋อบอกด้วยหน้าบอกด้วยหน้าเหรอ
อ๋อที่หนึ่งเหรอยืนยันว่าที่หนึ่งเหมือนเดิม
ไม่พูดอะไรแล้วกัน
บอกด้วยหน้า
ไม่พูดอะไร
แล้วเป็นไงบ้างพอคนชม
ดูหน้าผม
หลายคนชอบชมว่าภรรยาเราหน้าเด็กเราสึก
ก็ดีใจครับก็ดีใจ ก็ดีใจแทนเขาด้วยแหละมีคนชมเขาเราก็ดีใจด้วย ดูหน้าผม
ก็คือสวยเหมือนวันแรกที่เจอยังไงก็อย่างนั้น
ใช่สวยกว่าด้วยครับ
อ๋อแสดงว่าแดนก็
อ่ะแล้วถ้าแพทไม่อยู่ตรงนี้ล่ะพี่แดน
ก็จะตอบแบบนี้ครับ
นี่
เราก็ยืนยันว่า แพทตี้ต้องมาที่หนึ่งลูกก็ต้องตามมา
Number one
number one เหมือนเดิม
แล้วเมื่อวานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เมื่อคืนก็ยังบอกเขา
บอกว่ายังไงพี่อยากฟังขอยุ่งเลยบอกเขาว่าเลยนะ
number one number one นะ
อีกคนนึงนะ
โอ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ลูก โดยเฉพาะลูกสาวติดผมเยอะมาก
เออ
แล้วก็มีอะไรก็จะวิ่งหาผม บ่อยๆนะครับ ก็พยายามจะบอกเขาว่าโอเคเราก็รักลูกนะ แต่ว่าเราก็ยังรักเขามากๆที่สุดอยู่เหมือนกัน จะได้มีกำลังใจให้เขา
เป็นยังไงที่พี่ถามตรงๆเลยมันมีอารมณ์นั้นมาแบบว่าพี่แดนอุ้มลูกนานแล้วแบบ
น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจไหมหรือมันมีไหมหรือว่าเฉย
จริงๆมันก็ไม่ได้น้อยใจหรอกค่ะแต่แบบสมมตินั่งกินข้าวกันอยู่พอลงมาจากบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปหอมก่อนหอมลูกก่อน หอมลูกก่อน
อ๋อคนอ๋อคนนั้นใจคือคนนี้
Number one เก็บไว้สุดท้าย
อ๋อ
เพราะว่าจะเป็นฟอดใหญ่สุด
เหมือนของอร่อยก็เก็บไปกินก่อน
ใช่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 
แล้วไป
อะไรหลายหลายหลายคู่ก็จะมีวิธีการสวีทกันอะไรเงี้ยเรามีข้อตกลงแบบการสวีทอะไรไหมแบบอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
ต้องเติมกันยังไง เติมแดนเติมแพทตี้กันยังไง
ก็กอดกันบ่อยๆครับกอดกอดหอมบอกรักตอนนี้ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่เคยทำตั้งแต่ตอนที่คบกันจนแต่งงานก็ยังต้องทำเหมือนเดิม
เออ
ครับผม
ความถี่ในการทำมันยังไง
โอ้โห
หมายถึงว่าวันละกี่ครั้งบ่อยไหมไม่ใช่หมายถึงว่าทำก่อนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คำถามดูชี้น
ทุกครั้งที่รู้สึก
อ๋อ
ทุกครั้งที่มีอารมณ์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อารมณ์ก่อน
อารมณ์รัก
ำอ่า
อารมณ์รัก